ແລະຕອນນີ້หมูน้อยก็ฮอดที่พักตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเนาะที่ขนอม หมูน้อยต้องเก็บเครื่องเก็บของอิหยังแล้วก่อน เดี๋ยวหมูน้อยจะพาไปวัด ชื่อว่าวัดไอ้ไข่แหละ ถ้าเนาะหมูน้อยเว้าบ่ผิดบ่ถูกจั่งใดเดี๋ยวจะพิมพ์บอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวหมูน้อยจะถ่ายบรรยากาศวัดไอ้ไข่ให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวเก็บเครื่องเก็บของแล้วฟ้าวออกไปวัดก่อนเด้อ
ແລະແລ້ວຕອນນີ້หมูน้อยก็มาฮอดวัดเจดีย์ไอ้ไข่แล้วเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะพาเข้าไปไหว้สักการะอยู่ทางในเด้อ ว่ามันมีหม่องใดที่เพิ่นไหว้แด่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อ ณ จุดนี้ก็เป็นจุดที่หลายๆคนมักจะเห็นเนาะว่าเขาเจ้าจุดประทัดแบบว่าแก้บนอีหยังต่างๆ <laughs> เพราะว่าเวลาเขาเจ้าแก้บนเขาเจ้าจะมาแก้อยู่หม่องนี้ แล้วก็จุดประทัดแบบ แล้วแต่คำแก้ของแต่ละคนเนาะว่าจะจุดแบบกี่ร้อยกี่พันก็แล้วแต่ และนี่ก็เป็นไก่ที่แบบว่าเป็นรูปปั้นไก่ที่เพิ่นนำมาถวายแก้บน สำหรับใครที่มาไหว้แล้วมาบนเนาะ เพิ่นก็สิมาแก้อยู่หม่องนี้ แล้วก็จุดที่เห็นหม่องเมื่อตะกี้นี่ก็คือจุดแบบแก้พวกที่ไหว้ปะทะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเด้อ ว่ามีอิหยังเป็นจุดเด่นและจุดสำคัญที่อยู่ในวัดไอ้ไข่ และนี่ก็เป็นพระอุโบสถที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ ใหญ่เวอร์วังอลังการ เอาล่ะ ตอนนี้หมูน้อยก็ย่างมาฮอดจุดที่เพิ่นไหว้เนาะ จะเป็นโซนหม่องนี้ ข้างๆหมูน้อยนี่เอง เดี๋ยวย่างเข้ามาเบิ่งนำกันเลยเด้อ
ทำบุญตามศรัทธา ทำบุญตามความต้องการ ทำบุญตามความจุดประสงค์ของคุณโยมเองนะฮะ อย่าลืมปิดทองลูกนิมิตด้วยนะฮะ ลูกกลางลูกเดียวก็พอ นะครับ หรือจะไปปิดทั้ง 8 ลูกก็ต้องเวียนรอบทักษิณาวัตรรอบอุโบสถ นะคุณโยมนะ รับเลยครับ รับเลยครับ สาธุ สาธุ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล
เอาละทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็เข้าไปไหว้วัดเจดีย์ไอ้ไข่แล้วเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยก็เตรียมโตกลับไปยังที่พักคือเก่า ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงฮอดที่พัก เดี๋ยวหมูน้อยจะขอโตกลับที่พักไปพักผ่อนก่อนเด้อ ตอนนี้เมื่อยแฮง แล้วก็ได้แนวกินมาหน่อยนึง เดี๋ยวหมูน้อยขอโตกลับก่อนเด้อ ເອົາລະ ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຮອດເວລາໄດ້ກິນເຂົ້າແລງເນາະ. ນີ້ກໍຄືອາຫານເຕັມໂຕະເລີຍຄືເກົ່າ. ອັນນີ້ຈະເປັນ ເຂົາຮ້ອງວ່າມັນກຸ້ງທອດ. ອັນນີ້ຈະເປັນລາບໝູ. ອັນນີ້ເຂົາຮ້ອງວ່າອີ່ຫຍັງວະ Fish and Chip ແລ້ວກະມີທອດໄຂ່. ດຽວໝູນ້ອຍຈະຂໍໂຕກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ. ຖ້າມື້ອື່ນໝູນ້ອຍຈະໄປທ່ຽວໃສ ຫຼືຈະພາໄປໃສ ດຽວໝູນ້ອຍຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ຕອນນີ້ຂໍໂຕກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທີ່ຂະໜອມເນາະ. ໝູນ້ອຍກະກຳລັງຈະຕຽມໂຕອອກຈາກທີ່ພັກໄປປະຈວບເນາະ. ກ່ອນທີ່ຈະໄປປະຈວບ ໝູນ້ອຍອາດຈະມາແວະກິນເຂົ້າຢູ່ໃສ ດຽວໝູນ້ອຍຈະພະຍາຍາມຖ່າຍໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍສຸດໆເນາະ. ດຽວຖ້າເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວໝູນ້ອຍຈະຂໍໂຕອອກຈາກທີ່ພັກເພື່ອໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ. ຖ້າຮອດປະຈວບແລ້ວ ຖ້າໝູນ້ອຍມີກິດຈະກຳເຮັດອີ່ຫຍັງໃຫ້ ພໍທີ່ໝູນ້ອຍຈະເອົາເກັບບັນຍາກາດນັ້ນມາໄດ້ ດຽວໝູນ້ອຍຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ.
เอาละทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็แวะกินข้าวที่อันนี้ร้านอาหารเคียงเลเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าอยากกินหอยนางรมว่าซั่น นี่หมูน้อยก็ได้สั่งหอยนางรมมาแล้ว โตใหญ่เบิ่มเริ่มเบิ่มเริ่มเลย อันนี้โตหนึ่ง 70 บาท เบิ่งแม่ทุกคน โตโคตรบักใหญ่ แล้วหมูน้อยก็ได้สั่งแนวกินไปแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอิหยังมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ขอตัวนั่งท่าอาหารไปก่อน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รสชาติอาหารทุกอย่างสำหรับหมูน้อยก็บ่ค่อยแบบว่าแซ่บปานใดอะนะ แต่สำหรับใครที่เคยมากินแล้วรู้สึกว่าโอเค หรือว่าคนทั่วไปรู้สึกว่ามากินแล้วก็โอเค ก็ตามนั้นเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะขอตัวไปที่พักอย่างที่ประจวบก่อนเด้อ ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวหมูน้อยจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อว่าที่ประจวบมันมีอิหยังแด่ที่น่าเที่ยวและเป็นอิหยังจุดเด่นในประจวบ เดี๋ยวไปนำกันเลย
ค่ะ ร้านเจ๊รักนะคะ หอยนางรมมีทุกไซส์นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากทานหรืออยากได้กลับบ้านนะ โทรมาหาพี่รักได้นะคะ แล้วก็มีส่งด้วยนะคะลูกค้า เบอร์โทรพี่รักก็มี 0946516326 นะคะ ส่งถึงที่ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ราคาเนี่ยของเราเนี่ยคือจับต้องได้นะคะ ราคาเนี่ยลดจากหน้าร้านอีกนะคะ ตัวละ 5 บาทเลยค่ะ นะคะ สั่งกันได้นะคะลูกค้าขา
ເອົາລະທຸกคน ตอนนี้หมูน้อยก็ฮอดที่ประจวบแล้วเนาะ พักอยู่ที่ DhevanDaraBeach ตืดๆๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวหมูน้อยจะวางไว้ข้างล่างเด้อว่าพักหม้องใด หลังจากที่เราเที่ยวทริปใต้เนาะ เที่ยวตั้งแต่มื้อที่ 9 ตอนนี้ก็วันที่ 15 ละ มื้ออื่นเราก็ต้องเตรียมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อไปทำมาหากินเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เที่ยวได้หลายมื้อแล้วก็เริ่มเพลียๆแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหมูน้อยจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าหมูน้อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวไส ได้ไปที่งามๆ หมูน้อยจะพยายามถ่ายเอาบรรยากาศงามๆมาให้เบิ่งเด้อ สำหรับใผที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งดิ้งๆให้หมูน้อยแหน่เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูน้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ตอนนี้หมูน้อยจะขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องนั่งรถแต่เช้าเพื่อจะเข้ากรุงเทพเนาะ อันนี้อยู่ประจวบละ ต้องเข้ากรุงเทพอีก บ๊ายบาย ขอบใจเด้อ ใผที่เข้ามาเบิ่ง